ขมนิดหวานหน่อย ถ้าได้ลิ้มลองแล้วจะต้องติดใจ แบบที่ หก โปรแกรมออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยเสริมสร้างรูปร่างให้ fit and firm ออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้สุขภาพแข็งแรง สมองแจ่มใส ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดความเสี่ยงต่อโรคภัย เสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมประจำวันด้วยนะครับ แค่ท่านมีไอเดีย และท่านเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว ท่านย่อมรู้ว่าอะไรเหมาะที่สุดกับลูกค้าของเรา และเป็นที่แน่นอนว่านี่ก็เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย แบบที่เจ็ด ร้านอาหารเมนูเดียว ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด ไม่ต้องทำหลายอย่างหลายเมนูให้ปวดหัว มาเปิดร้านอาหารขายอย่างเดียว เชี่ยวชาญอย่างเดียว อาหารจานเดียวเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า สเต็ก แพนเค้ก หรือจะทำอาหารทะเลจำพวกปูม้า ปลาหมึก เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสแซ่บ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นธุรกิจ